สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับ ผมเตรียมข้อมูลไว้ตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับ ก็ตอนนี้กว่าจะทำเสร็จแปลเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ สรุปข่าวแมนยูในวันนี้นะครับ ต้องเริ่มต้นด้วยผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับเชลซีนะครับบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซได้ สามประตูต่อสองนะครับ สุดมันผมบอกได้เลยเนี่ย ยิงประตูต่างกันหนึ่งนาที ดูไฮไลท์ได้ทางทรูวิชั่นส์นะครับ ก็ คู่นี้มีผลเลยครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูตารางคะแนนล่าสุดในเวลานี้เลยนะครับ ก็อันดับหนึ่งลิเวอร์พูลนะครับมี แปดสิบเก้า คะแนนนะครับ ตามมาด้วยซิตี้ หกสิบหก คะแนนนะครับ แล้วก็เชลซีนะครับแข่งนัดที่ สามสิบสี่ แล้วเหลือการแข่งขันอีก สี่ นัด ฤดูกาลนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะได้บทสรุปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลสเตอร์ซิตี้นะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนนนะครับ ทีนี้มาผมมาโฟกัสที่แมนยูเลยนะครับ อันดับ ห้า แมนยูนะครับ แข่ง สามสิบสาม นัดเนี่ยมี ห้าสิบห้า คะแนน การเจอกับแอสตันวิลล่าเดี๋ยวผมมีรายละเอียด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและการทำนายผลด้วยนะครับ ถ้าเอาตรงๆเลย ถ้าแมนยูนะครับเก็บ สาม แต้มได้ในนัดที่ไปเยือนวิลล่านะครับ แมนยูจะมี ห้าสิบแปด คะแนนตามหลังเลสเตอร์ซิตี้แต้มเดียว ฉะนั้นในแมตช์หน้านะครับที่จะแข่งขันกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูเลย อ้าวไม่เสียเวลา แมนยูแข่งวันไหน คืนวันพฤหัสบดีตีสองสิบห้านาที พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้แมนยูจะแข่งตีสองสิบห้านาทีนะครับ ก็โอ้โห ไฟแลบ แจ็คกิลลิสต้องลง ไทรอนมิงต้องลงนะครับ ก็มันเป็นเกมใหญ่นะครับ ก็แอสตันวิลล่า หนีตกชั้น ผมบอกได้เลยว่าไอ้บอลหนีตกชั้นเนี่ยใส่เต็มแม็ก แต่จะหยุดแมนยูได้หรือเปล่าในเวลานี้เนี่ยแมนยูเนี่ย ใครก็จะไม่อยากเจอนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันเลยนะครับ เอาเจ้าบ้านก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเปเป้เลน่านะครับ ผู้เซนเตอร์เป็นมิงกับโฮสต์ครับ แบ็คขวาเป็นคอนซ่า แบ็คซ้ายเป็นเชเรอร์นะครับ ลุยส์เป็นมิดฟิลด์โฮลดิ้งบอลนะครับ แจ็คกิลิสกับจอห์นแม็กกินเล่นกลางนะครับ เทเซเก้กับเอลกาซี่เล่น อ่าวิง ปีกครับ ปีกสองข้างอ่ะ แล้วก็หน้าเป้าเป็นเดวิสนะครับ นี่คือฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนยูนะครับ ก็ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับ คู่กลางเป็นแม็กควายกับบายี่นะครับ เนื่องจากลิดิเลิฟเนี่ย เหมือนจะเจ็บหลังยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คฟิตก่อนเนาะ แล้วก็ตามแบ็คขวาเป็นบิซาก้า แบ็คซ้ายเป็นชอนะครับ คู่กลางเป็นพ็อกบากับมาติดนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ สามประสานแนวรุกนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนำทัพคู่กับมาคัสแรดฟอร์ดเมสันกินวูดและหน้าเป้าเป็นอองโตนี่มาเซียลเมสันกินวูดนี่กำลังฮอตนะครับใครจะไปหยุดอยู่กับเด็กคนนี้นะครับนี่แหละ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้นะครับแล้วก็ การทำนายผล สำนักข่าวนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันคู่นี้นะไว้นะครับ ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเอาชนะนะครับแอสตันวิลล่าได้สามประตูต่อศูนย์นะครับยิงสามลูกเลยนะแมนยูในเวลานี้เนี่ยถ้าวิลล่านี่ต้องแต่อะไรฟุตบอลมันลูกกลมๆนะครับผมบอกไว้แค่นี้นะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือผลการแข่งขันการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อันดับตารางคะแนนล่าสุดที่แมนยูจะต้องทำให้ได้ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงการทำนายผลหมดไปแล้วนะครับครบอยู่ในคลิปนี้นะครับทีนี้มาคุยเรื่องของข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอะไรมันเริ่มชัดเจนแล้วนะ ถ้าใครไม่ตามข่าวเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณคุยบางอย่างกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะผมพยายามอยากให้ทุกท่านเนี่ยฟังที่ผมพูดแล้วก็ฟังหูไว้หูด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทุกวันนะครับก็เริ่มต้นจากข่าวที่หนึ่งก่อนนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมคุยเรื่องของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับดูเหมือนว่านะครับดีลของคูลิบารี่ จะมีบทสรุปแล้วผมพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าในเวลานี้นะครับดูเหมือนว่านะครับการตกลงรายละเอียดส่วนตัว ระหว่างคูลิบารี่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเนี่ย เกือบจะสำเร็จแล้ว คนที่ออกมายืนยันข่าวก็คือโค้ชนะครับก็คือเจเนโร กัตตูโซนะครับกัตตูโซได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับมีประโยชน์เชิงลึกด้วยประโยชน์เชิงบวกด้วยว่า คูลิบารี่วัย ยี่สิบเก้า ปี อาจจะตัดสินใจอาจจะตัดสินใจเลือกสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะในเวลาในเวลานี้นะครับคำพูดของคนใกล้ชิดคูลิบารี่ก็คือ คูลิบารี่ เตรียมปิดดีลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ รายละเอียดส่วนตัวเนี่ยคุยกันไปแล้วนะครับและเขาก็คูลิบารี่ได้บอกกับทางสโมสรนาโปลีด้วยว่าเขาจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีก และคนใกล้ชิดของคูลิบารี่ก็บอกไปนะครับว่า จะเล่นให้กับแมนซิตี้ เงินที่ตกลงกันได้คือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ฉะนั้นดิวคูลิบารี่นะครับโอกาสที่แมนยูหรือลิเวอร์พูลเนี่ย จะได้ตัวไปยากที่สุดครับผมใช้คำว่ายากที่สุดละ คูลิบารี่จะลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าพลิกล็อกจริงๆก็จะมาแมนยูแต่จะไม่มีลิเวอร์พูล นะครับทีนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเซ็นสัญญากับใครได้อีกนะครับ เป๊ปยังมีอีกดีลนึงนะที่เราจะต้องจับตามองก็คือการแลกตัวระหว่างกุลกับมิลานชากิเนีย ดีลนี้แหละที่เป็นดีลที่แบบว่าน่าสนใจมากๆเลยเพราะอะไรเพราะเป๊ปสองเสริมสองคนนี้นะโหปึ๊กครับผมบอกได้เลยปึ๊กมิลานชากิเนียเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในยุโรปในเวลานี้นะครับเป็นนักเตะยุโรปที่เก่งเก่งมากนะครับแล้วก็ทีนี้การแลกตัวกับกุลน่ะกุลก็เคยเปรยแล้วนะว่าอืม สัญญาไม่เหลือหนึ่งปีอาจจะอาจจะคิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งในเวลานี้เองเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับเอาตรงๆเลยแมนยูจะมีโอกาสได้ชากิเนีย แต่จะไม่มีโอกาสได้คูลิบารีรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือรายละเอียดที่อัปเดตที่สุด ข่าวของคูลิบารีกับแมนซิตี้ที่จะไม่มาแมนยูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดกันนะครับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตทวนเรื่องเก่าก่อนนะครับคือสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยผมต้องขออภัยแฟน YouTube ด้วยนะครับผมไม่ได้ทำข่าวเจาะลึกให้ก็คือจดไว้ที่โต๊ะได้แหละแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะครับเอาที่เราทำทุกวันก่อนนะครับก็ล่าสุดนะครับสโมสรเรอัลมาดริดยังคงสนใจพอล พ็อกบาผมใช้ประโยคนี้นะแต่อย่าเพิ่งรำคาญนะครับเพราะหลังจากนี้เนี่ยซีดินซีดานเนี่ยได้ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อล่าสุดเนี่ยน่าฟังเหมือนกันนะครับว่า ตัวของผมเนี่ยซีดานเนี่ย ค่อนข้างที่จะเบื่อมากกับการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา มันเป็นการเจรจาที่ไม่ลงตัวเลยและไม่มีความเป็นไปได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยซีดานเนี่ย ทำอะไรอยู่นักข่าวก็ถามเนาะซีดานตอบว่า ผม กำลังที่จะเตรียมการเสริมทัพแต่นโยบายการเสริมทัพของประธานสโมสรมันต่างไปจากเดิม ปีนี้ประธานสโมสรให้ขายนักเตะก่อนเนี่ย ที่มาของอัคราพาคิมี่นะครับให้ขายนักเตะออกไปก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันมันมันเป็นการแบบให้ตัวเลขมันเขียวในกฎของ Financial Fair Play เนี่ยมันจะต้องสมดุลกันนะครับทีนี้เนี่ยขายอัคราฟเนี่ยขายหลายๆคนเนี่ย ก็จะได้เงินมาใกล้สองร้อยล้านปอนด์ที่คำนวณไว้ที่ผมเคยนำเสนอข่าวไปครับ ในสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับมันคงจำกันได้ใช่ไหมครับ จะได้เงินประมาณใกล้สองร้อยล้านปอนด์ทีนี้เนี่ยในปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ มันจะมีผลเลยนะเพราะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมันต่อกัน เราสามารถใช้ต้นนี้ ดึงดีลสำคัญได้ผมไม่พูดว่าดีลสำคัญคือใครนะครับ แต่ในนี้มีพอพ็อกบาอยู่ด้วย นี่แหละที่มาที่ไปของข่าวในวันนี้ซึ่งซีดานให้ความสำคัญกับพ็อกบา ในรายละเอียดที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ อ่านี่นะครับพ็อกบาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ทีนี้เนี่ย ประเด็นของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูผมพูดเลยนะ ว่าเมื่อบัตลิดเนี่ยมาในรูปของเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ มันมีข่าวออกมาทันทีครับว่าพ็อกบาเองตอนนี้นะครับ สัญญาฉบับที่หนึ่งหลังจากที่ได้กลับลงสนามอะ ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า สัญญาใหม่ของพ็อกบาจะมีมูลค่ามากกว่า ส สามแสนปอนด์ต่อสัปดาห์มากกว่า เด เค อาร์ อีก นี่นะครับฉะนั้นค่าเหนื่อยของของพ็อกบานะครับที่จะได้รับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากนี้ จะมีมูลค่าสูงกว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับก็นี่ก็ถือว่ามันเป็นการซ้อนกลกันเลยเนาะคือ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 เอาตรงๆเลยพ็อกบาเขาอยากไปมาดริดตามข่าว แต่ยังไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูแมนยูก็เลยใช้วิธีการที่จะใช้วิธีการแบบ คือให้ลงสนามอะแล้วก็ให้ความสุขกลับมาอยู่ที่ตัวพ็อกบากับความมั่นใจอะไรที่เป็นกระแสลบก็ทำให้เป็นบวกแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย สัญญาพ่วงหนึ่งปียังมีอยู่ยังจำได้ใช่ไหมครับแล้วก็ มาดริดจะมาในรูปของเงินก้อนใหญ่คือหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ให้พ็อกบาย้ายให้ได้นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้นะครับสำหรับมาดริดกับพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่อัปเดตอาการบาดเจ็บหลังของลีดิเลิฟนะครับล่าสุดนะครับโอเลกุน่าโซชาก็ยอมรับกับสื่อนะครับว่าหลังจากเกมบอลมัดนะครับบอลมัด ที่แมนยูชนะ ห้าสอง เสียลีดิเลิฟไปเพราะอาการเจ็บเจ็บหลังนะครับล่าสุดนะครับโซชาได้บอกนะครับว่ายังไม่แน่ว่าเขาจะได้ลงในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าคือในเกมกับวิลล่าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเจ็บหลังนะครับแล้วก็เราส่งเอริกบายี่ลงไปก็สามารถเล่นกับแม็กควายได้นะครับก็ถือว่าในเกมนี้ในศุกร์นี้เราต้องเช็คฟิตลินเดเลิฟอีกรอบก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้ผมอัปเดต สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอ่ะลินเดเลิฟไม่น่าได้ลงสนาม ก็คือโซชาจะส่งอ่า ใครนะเอริกเอริกบายี่ลงสนามแทนนะครับก็ประมาณนี้นะครับอัปเดตอาการบาดเจ็บให้นะครับตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของลาอูจิมิเนสกันนะครับมันยังคงเป็นประเด็นของข่าวอยู่นะว่าดูเหมือนว่านะครับโค้ชทีมชาติโมอาเม็กซิโกอ่ะ ก็บอกนะครับว่า เขาได้คุยกับลาอูจิมิเนสเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆรายละเอียดในการย้ายทีมนะครับสูงถึงเก้าสิบล้านปอนด์ โอ้โห ยิ่งเงินยิ่งสูงเนี่ยความ โอกาสย้ายทีมมันเป็นไปตามเงินเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ย้ายหรอกสำหรับตัวผมนะผมวิเคราะห์ไว้ประมาณนี้ว่าลาอูจิมิเนสเนี่ยอาจจะเต็มที่ได้ไปอยู่กับยูเวนตุสแต่ถ้าจะไปอยู่กับแมนยูในราคาเก้าสิบล้านปอนด์ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับก็เอาข่าวนี้จบแค่ประมาณนี้พอนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของใครต่อเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตนิดนึงนะครับเรื่องราวของฟิลโจนและเจสซี่ลินการ์ดอ่านี่นะครับคือสองคนนี้เนี่ยถูกคาดหมายในสื่อต่างประเทศไว้เลยนะครับว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ด จะดึงไปร่วมทีม เวสต์แฮมยูไนเต็ดมีใครอยู่มีเดวิสมอยอยู่นะครับเดวิสมอยเนี่ยมองถึงคุณภาพของลินการ์ด แล้วก็ฟิลโจนนะครับคือฟิลโจนนี่น่าผิดหวัง ทันเซอร์เนี่ยเขาทิ้งไว้ให้อะว่าคนนี้ดาวรุ่งคนนี้จะเติบโตแต่ที่ไหนได้ก็ก็ก็มันอยู่ที่แท็กติกของโค้ชเนาะเอาตรงๆเลยว่าเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในในในเท่านี้นะครับล่าสุดนะครับโอเลกุนาโซชาเนี่ยอาจจะรับข้อเสนอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดขาย ฟิลโจนกับเจสซี่ลินการ์ดให้นะครับแต่ลินการ์ดล่าสุดเอซีมิลานว่าจะดึงตัวไปนะครับแต่ยังไม่ยื่นข้อเสนอนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิกเตอร์โอเซมเฮนกันนะครับก็ สื่อในฝรั่งเศสอีกละเลอกิบสปอร์ตได้ออกมาให้ได้ออกมา ทางสำนักข่าวต่างประเทศนะครับว่าตัวของโอเซมเฮนเองเนี่ยปฏิเสธดีลอื่นๆเลยรอซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือเปล่านี่นะครับล่าสุดในวันนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านะครับ จริงๆอ่ะโอเซมเฮนเนี่ยนาโปลีเนี่ยเขาจะจ่ายเงินให้ราคา สี่สิบหก ล้านปอนด์แต่ปรากฏว่าโอเซมเฮนปฏิเสธครับ โอเซมเฮนปฏิเสธเขาจะมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเออ มายังไงเนี่ยผม อันนี้ฟังหูไว้หูก่อนเลยนะครับเผลอๆนี่เมื่อเขายื่นเงินมาแล้วเผลอๆโอเซมเฮนจะต้องรับเพราะว่าสโมสรเนี่ยรับเงินเขาแล้วนะครับก็แมนยูยังไม่ได้ยื่นอ่ะจะไปปฏิเสธได้ยังไงนะครับก็ตามนี้นะครับโอเซมเฮนอาจจะเลือกนาโปลีหรือแมนยูก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเรกูน่าโซชา มีการพูดถึงเอ็ดวูดเวิร์ดด้วยเมื่อคืนนี้นะครับว่า เป้าหมายที่ถูกต้องคืออะไรเออนี่ครับคือสำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้นำเสนอนะครับว่าบทสนทนาล่าสุดระหว่างเอ็ดวูดเวิร์ดกับโซชาเนี่ยคุยเรื่องของเงินที่จะเสริมทัพกับผู้เล่น คือโซชาเองเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วนะครับใช้เงินไปหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านปอนด์สำหรับแฮร์รี่แม็กควายบิสก้าเจมแล้วก็บูโน่ เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านปอนด์แล้วทีนี้ สามารถทำให้แมนยูเนี่ยลุ้น top four ได้ ทีนี้เนี่ยโซชาได้มาพูดถึงแผนสองในซัมเมอร์นี้ว่าแจ็คกิลิส เนี่ยซันโช คือบุคคลที่เราจะต้องนำมาเสริมทัพเพราะว่าสองคนที่ผมเอ่ยชื่อไปนะครับที่จะถามผมทุกครั้งเลยที่อัปเดตข่าว ตัวของนักเตะเองเนี่ย เจรจารายละเอียดส่วนตัวไปแล้วครับ แต่ที่เจรจาไม่ได้คือค่าตัวครับ สิ่งที่ทำไม่ได้คือค่าตัวฉะนั้นสองผู้เล่นนี้เนี่ยจะเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อนข้างที่เกือบแน่นอนนะครับอันนี้ก็พูดให้กับแฟนแมนยูฟังแล้วก็ ผลการคุยนะครับมันอยู่ที่จบ จบเนี่ยสามสิบแปดนัด ถ้าแมนยูติดหนึ่งในสี่ มันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเงินมหาศาลที่จะเกิดขึ้นกับแมนยูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของการเสริมทัพเฟสสองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชไม่มีซันโชไม่ใช่ข่าวแมนยูแน่เปล่านะครับล่าสุดในวันนี้นะครับสิบสิงหาคือ deadline อย่างที่เราทราบกันครับดอร์ทมุนด์ deadline เลยสิบสิงหาเนี่ย รายละเอียดการย้ายทีมต้องจบ เพราะเขาเตรียมฤดูกาลใหม่ นี่ครับแล้วที่สำคัญก็คือตามรายงานนะครับว่า ดอร์ทมุนด์ไม่จะไม่ขายอะต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นี่คือประเด็นสำคัญของสื่อเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดผมไม่ขาย มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องกลับมา ในหาหาราคาที่เหมาะสมของซันโชว่าคุณจะคุยกับดอร์ทมุนด์ให้เขาโอเคยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดก็ อย่างที่ผมบอกครับสไตล์เขาก็คือไม่ยอมเสียเปรียบใครอ่ะ คือคุณจะมาโก่งแมนยูหนักๆไม่ใช่นะครับดูอย่างบูโน่สปอร์ติ้งลิสบอนยังต้องยอมเหมือนกันนะครับเพราะเอ็ดเองเนี่ยเขี้ยวนะครับสรุปนะครับดีลของซานโชตกลงในส่วนตัวตามข่าวที่เราทราบกันนั่นแหละนะครับแต่มันยากที่สุดก็คือการตกลงค่าตัวซึ่งดอร์ทมุนด์จะให้จบในวันที่สิบสิงหานี้ สิบสิงหานี้ต้องจบไม่งั้นซานโชไม่ต้องย้าย ทีนี้คำว่าไม่ต้องย้ายเนี่ยสัญญาเหลือสองปีปีสุดท้ายอ่ะเผลอๆไปฟรีก็ดอร์ทมุนด์อาจจะผิดเพื่อว่าไงอ่ะพลิกคำพูดอ่ะ ขายในราคาอีกราคาหนึ่งนะครับก็รอดูการซัมเมอร์นี้ยังมีเวลาเจรจานะครับสำหรับแมนยูกับซานโชนะครับ เรามาต่อกันที่สัญญาพ็อกบานี่ผมพูดไปแล้วเนาะผมไม่พูดละเรื่องราวของคูลิบารี่กับนี้ก็หมดไปละนะครับแล้วก็เรื่องอะไรอีกเนี่ยลาคิติชเออ ลาคิติชเนี่ยกับแมนยูเนี่ย มีโอกาสสูงเลยนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนา เขาจะขายลาคิติชให้ได้ลาคิติชก็รู้นะครับล่าสุดนะครับโอกาสเดินออกมาจากถิ่นคัมป์นูเนี่ยชัดเจนมากที่สุดละแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะพูดถึงข่าวที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ย แมนยูเนี่ย โซชาอาจจะพิจารณาลาคิติชก็ได้ เอาสั้นๆแค่นี้พอซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจะเป็นการซื้อที่ราคาที่ถูกมากนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือข่าวทั้งหมดนะครับที่อัปเดตใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ทั้งหมดนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุนประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ